สบายดีเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอี่แต๋นเมืองลาว หรือว่าร้านอุดมทรัพย์เกษตรยนต์ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถไถนามือสอง ร้านของเราตั้งอยู่บ้านจอมมณี เมืองไชเศรษฐา นครหลวงเวียงจันทน์ แถวแถวโรงหมอร้อยห้าสิบเตียงเด้อ เบอร์โทรติดต่อ เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าสามสี่สี่ และ เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าสามหนึ่งหนึ่ง อ่า มื้อนี้จะพามารีวิวเจ้า อาร์ ที ดอย พลัส เป็นเครื่องของคูโบต้า มากับโครงสยามคูโบต้ากาช้างแท้ อ่า เบิ่งรายละเอียดภายนอก ตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์สิบแรง สภาพจักรยังเดิมๆ สีเดิม แล้วน็อตก็ยังเป็นบ่ได้ขันอยู่เนาะ ยังเป็นน็อตเดิมๆ น็อตยังบ่มีรอยขันอยู่ อ่า รหัสจักร อาร์ ที ร้อย พลัส อ่ะ มาในตัวโครง เป็นโครงของคูโบต้า เอฟ ซี ดี สภาพเดิมๆ ขี้ลมขี้ตมยังติดอยู่เนาะ อ่ะ มาในตัวนี้จะไหลเอาตัวใหม่ใส่ให้เนาะ เป็นตัวใหม่ตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวกำเดียวนี้ก็จะใส่ให้ใหม่แล้ว ใช้งานได้ปกติ เป็นตัวค้าง กำเดียวทั้งสองข้างแม่นใส่ให้ใหม่ อ่า สีสันรูปร่างภายนอกก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาติดจักรให้เบิ่งว่าจะเป็นแนวใด สำหรับการรีวิวเสียงจักรและก็การลองขับเบิ่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะ ซื้อเครื่องอยู่ร้านเราจะได้หยังแหน่เนาะ อ่า หนึ่งเลยเป็นอุปกรณ์ครบชุดเนาะ บ่ว่าจะเป็นชุดลงตมหรือว่าเป็นชุดของเพลาม็อก อ่า เป็นชุดเพลาชุดตีนหลังม็อกจั่งซี้จะได้เบิด แล้วก็เป็นพวกน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องบ่ เป็นน้ำมันโครงบ่ เราก็จะเช็กให้พร้อมใช้งานบ่ต้องไปเช็กตื่มเนาะตัวนี้ เราจะเช็กให้ละเอียดเลย อ่า ตัวใดบ่คักบ่แน่เราก็จะเปลี่ยนออกให้ใหม่ อ่า ราคาตัวนี้จะอยู่ที่สามสิบล้านห้าแสนกีบ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอุปกรณ์ว่าของเรามีหยังแหน่เนาะ อ่า ได้หยังแหน่ก็คือ หนึ่ง สอนคัน สอง คอลากนี้ ชุดคาดอ่า แล้วก็เพลาม็อก ตีนม็อกเนาะ เป็นชุดไถ อ่า ชุดไถจะมีให้อยู่สองแบบ เป็นชุดไถจานแล้วก็เป็นชุดไถเป็นซบหมูเนาะเขาเอิ้น อ่า ก็จะมีตีนแท็กให้ อ่า นอกจากนั้นยังบ่เบิดเนาะ ถ้าไผต้องการที่แบบอยากได้เป็นชุดมือหนึ่งเราก็จะมีให้ อ่า ชุดตีนมือหนึ่งแล้วก็เป็นชุดเพลามือหนึ่งก็จะมีให้ แต่ตัวนี้จะบวกเงินเพิ่มตัวนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีเป็นเรือนม็อก อ่า อ่า เป็นชุดตีนหนามือหนึ่งก็มีให้ อ่ะ มาฮอดช่วงระยะท้ายของคลิปเราก็จบลงส่ำนี้เนาะ อ่า ฝากกดไลก์กดติดตามให้กับทางเพจของเรา แล้วก็ทางช่อง YouTube ของเราแหน่เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่ารถใหม่ๆเข้ามาให้เลือกเบิ่งเลือกซื้อได้ อ่า มาฮอดส่ำนี้ก็จบเนาะ อ่า ขอขอบใจเด้อที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอขอบใจ